นี่วัยรุ่น นาจะหลวยเหรอเนี่ย หล่ออร่อย หล่อมาก
เดี๋ยวสั่ง
เอาอะไร
เป็นเนื้อแท้เนื้อเดียวกับเขาหน่อย
ทำไมปกติเธอก็
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
อ่ะปกติเธอไม่ใช่บ้านนอกเหรอ
บ้านนอกค่ะ
ไปเข้าไปสั่ง โหเหงื่อ ไปทำอะไรมาเนี่ยเหงื่อเพียบเลย
ออกกำลังกาย ตู้เย็นไม่หวานหนึ่งแก้วแล้วก็แบบหวาน50หนึ่งแก้ว มีอะไรบ้าง เอาเป็นแก้ว
เออเอาอันนั้น
เอาเนี้ย เอาสีฟ้า เอาสีเหลืองดีกว่าไหมเธอ หรือว่าสีฟ้า
สีม่วง
เอาสีม่วงจบ ขอบคุณครับ อันนี้ที่เปิดประตูได้เลยนะครับ
ตาหนูมองไม่ค่อยเห็นน่ะ
ตาเป็นไรคะ
สีม่วง ถูกใจ
ชาวสีม่วง ยินดีต้อนรับชาวสีม่วง
ดำ ดำเหมือนเดิม
ต้องแผ่นนี้
มาหลอกข้างเดียว
เอาข้างเดียว หล่อข้างเดียว
ข้างนู้นน่ะ
สวัสดีครับ อ่ะพี่ทำไมเอียงอ่ะอ๋อมุมหล่อพี่มุมนี้